เครื่องบิน T-38Talon ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Northrop ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกบินเจ็ตที่มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์การบินโลก มันเป็นเครื่องบินฝึกบินเจ็ตเครื่องแรกของโลกที่สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ และได้ผลิตนักบินทหารหลายหมื่นคนทั่วโลก สำหรับประเทศเกาหลีใต้แล้ว T-38 มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างนักบินรุ่นใหม่ของกองทัพอากาศสาธารณรัฐเกาหลีหรือ ROKAF และได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของระบบการฝึกนักบินเจ็ตขั้นสูงมายาวนานหลายทศวรรษ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางของประเทศเกาหลีใต้สู่ยุคขององค์การครอบครองเทคโนโลยีเหนือเสียง และการพัฒนาเครื่องบินที่ออกแบบเองได้อย่างเต็มรูปแบบในเวลาต่อมา เรื่องราวของ T-38Talon ในเกาหลีใต้เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่กองทัพอากาศเกาหลีใต้กำลังเร่งปรับปรุงระบบการฝึกนักบินของตนให้ทันสมัย ในเวลานั้นเกาหลีใต้ได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากสหรัฐอเมริกา ทั้งในด้านเทคโนโลยีและการฝึกฝน เนื่องจากสถานการณ์ทางความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลียังคงตึงเครียด กองทัพอากาศจำเป็นต้องผลิตนักบินที่มีความสามารถสูงและสามารถควบคุมเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่อย่าง เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ และต่อมา เอฟ ห้า Freedom Fighter ได้เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นจึงต้องมีเครื่องบินฝึกบินที่สามารถเชื่อมช่องว่างระหว่างเครื่องบินฝึกใบพัดพื้นฐานกับเครื่องบินขับไล่จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ T-38Talon คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด T-38 ถูกนำเข้าประจำการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็วจากความคล่องตัว ความน่าเชื่อถือและการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ด้วยโครงสร้างที่น้ำหนักเบาเครื่องยนต์คู่และอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมันสามารถเร่งความเร็วได้เกินแมท หนึ่งจุดสาม ทำให้เป็นแพลตฟอร์มฝึกนักบินที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เมื่อเกาหลีใต้ได้นำ T-38 เข้ามาใช้ประเทศก็ได้รับไม่เพียงแต่เครื่องบินฝึกขั้นสูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงองค์ความรู้และประสบการณ์การใช้งานจากสหรัฐอเมริกา ด้วยครูการบินเกาหลีได้รับการฝึกอบรมร่วมกับครูการบินอเมริกัน เพื่อให้ระบบการฝึกของทั้งสองประเทศมีมาตรฐานเดียวกัน การนำ T-38 เข้าสู่ระบบการฝึกของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศ เครื่องบินเหล่านี้ถูกประจำการอยู่ที่โรงเรียนนายเรืออากาศและกองบัญชาการฝึกบิน เพื่อใช้ในการฝึกนักบินขั้นสูงก่อนเข้าสู่การบินในเครื่องขับไล่จริง ด้วยความสามารถในการควบคุมที่ยอดเยี่ยม เสถียรภาพสูงและสามารถจำลองพฤติกรรมของเครื่องบินรบจริงได้อย่างใกล้เคียง ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาทักษะของนักบินทหาร นักเรียนที่ผ่านการฝึกด้วย T-38 จะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักบินที่พร้อมเข้าสู่หน่วยรบจริงของประเทศ ในด้านเทคนิค T-38 เป็นก้าวกระโดดจากเครื่องบินฝึกในยุคก่อนอย่างชัดเจน มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่แบบ General Electric เจ แปด ห้า จี อี ห้า ซึ่งแต่ละเครื่องให้แรงขับได้ถึง สองพันเก้าร้อย ปอนด์การใช้เครื่องยนต์คู่เพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการฝึกบิน โครงสร้างตัวถังที่ทำจากโลหะผสมอลูมิเนียมช่วยให้มีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงสูง เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท หนึ่งจุดสาม และมีเพดานบินกว่า ห้าหมื่น ฟุต ซึ่งทำให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์การบินเหนือเสียงเป็นครั้งแรกในชีวิต ห้องนักบินแบบสองที่นั่งเรียงกัน โดยผู้ฝึกนั่งด้านหลังและนักเรียนอยู่ด้านหน้า ออกแบบให้มีทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมทั้งสองตำแหน่ง แผงควบคุมภายในเป็นแบบอนาล็อกทั้งหมด ซึ่งบังคับให้นักเรียนต้องอาศัยทักษะการสังเกตและการควบคุมด้วยมืออย่างแท้จริง จุดนี้เองที่ทำให้ T-38 เป็นครูที่ยอดเยี่ยมเพราะมันบังคับให้นักบินเรียนรู้การบินด้วย ความรู้สึกมากกว่าเครื่องช่วยอัตโนมัติใดๆ เกาหลีใต้ได้รับ T-38 โดยตรงจากสหรัฐอเมริกาในช่วงแรกแต่ในเวลาต่อมาวิศวกรและช่างเทคนิคเกาหลีสามารถพัฒนาและบำรุงรักษาเครื่องบินเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง ความรู้ด้านการซ่อมบำรุงนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินฝึกบินเหนือเสียงรุ่นต่อมาอย่าง T ห้าสิบ Golden Eagle ซึ่งถือเป็นทายาทโดยตรงของ T-38 เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ T-38 ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินฝึกหลักของ ROKAF มันไม่ได้สอนเพียงการควบคุมเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงยุทธวิธีการบินการบินเป็นกลุ่มและการจัดการพลังงานในระหว่างการรบจริง นักบินจะต้องเรียนรู้การรับแรง G ความตระหนักเชิงสถานการณ์และความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในสภาวะกดดันสูง ปีกที่บางเฉียบและการออกแบบที่เพรียวลมทำให้มันสามารถหมุนตัวได้อย่างรวดเร็วและมีความคล่องตัวสูง นักบินมักจะบอกว่า T-38 เป็นเครื่องบินที่ตอบสนองไวและแม่นยำ ซึ่งให้รางวัลแก่ความรอบคอบและลงโทษความประมาท ในมุมของวัฒนธรรมการบิน T-38 ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาอีกด้วย โครงการแลกเปลี่ยนนักบินและการฝึกร่วมระหว่างสองประเทศมักใช้ T-38 เป็นสื่อกลางนักบินเกาหลีหลายคนที่เริ่มต้นจากเครื่องบินลำนี้ได้เดินทางไปศึกษาต่อและฝึกเพิ่มเติมในหน่วยของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ก่อนจะกลับมาเป็นครูการบินในประเทศ ซึ่งช่วยยกระดับมาตรฐานของ ROKAF ให้เทียบเท่ากองทัพชั้นนำของโลก ในด้านการซ่อมบำรุง T-38 มีชื่อเสียงในด้านความทนทานและง่ายต่อการดูแล แม้จะมีอายุการใช้งานยาวนานหลายสิบปี แต่เครื่องบินก็ยังสามารถรักษาสภาพการปฏิบัติการได้อย่างดีเยี่ยม การซ่อมแซมตามรอบทำให้เครื่องบินมีความปลอดภัยสูงและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ระบบเครื่องกลที่เรียบง่ายช่วยลดปัญหาจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับช่วงเวลาที่เกาหลีใต้ยังไม่มีเทคโนโลยีการบำรุงขั้นสูงในยุคแรก อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีของ T-38 เริ่มล้าสมัยระบบอนาล็อกและโครงสร้างที่เก่าเริ่มจำกัดประสิทธิภาพในการฝึกนักบิน เมื่อถึงช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กองทัพอากาศเกาหลีใต้จึงเริ่มมองหาผู้สืบทอด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาเครื่องบินฝึกบิน T ห้าสิบ Golden Eagle ซึ่งออกแบบร่วมกับ Lockheed Martin สหรัฐอเมริกาโดยใช้แนวคิดหลากหลายอย่างจาก T-38 เช่นความเร็วเหนือเสียงการใช้เครื่องยนต์คู่และโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพสูง แต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เช่นระบบ Fly-by-Wire และจอแสดงผลแบบดิจิทัล จะกล่าวได้ว่า T-38 คือ ต้นแบบทางจิตวิญญาณของ T ห้าสิบ อย่างแท้จริง หากไม่มีประสบการณ์จาก T-38 เกาหลีใต้คงไม่สามารถสร้างเครื่องบินฝึกเหนือเสียงของตนเองได้สำเร็จ การเปลี่ยนผ่านจาก T-38 สู่ T ห้าสิบ จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องบิน แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะของประเทศ จากผู้ใช้เทคโนโลยีสู่ผู้สร้างเทคโนโลยี แม้จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ T-38 ยังคงถูกจดจำด้วยความภาคภูมิใจ นักบินหลายรุ่นยังคงเล่าถึงความตื่นเต้นในวันแรกที่ได้ทะลุความเร็วเสียงในเครื่องทารอนเสียงเครื่องยนต์คู่ เจ แปดสิบห้า ที่คำรามและแรงดึงของ G ที่กดตัวนักบินติดเบาะคือความทรงจำที่ไม่มีวันลืมมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึก แต่มันคือพิธีการเปลี่ยนผ่านของนักบินจากผู้เรียนสู่ผู้พิทักษ์น่านฟ้า ในช่วงเวลาหลายปีขององค์การใช้งานเครื่องบิน T-38 ของเกาหลีใต้ได้รับการอัปเกรดหลายครั้ง ทั้งการเสริมโครงสร้างปรับปรุงระบบดีดตัวและอัปเดตอุปกรณ์บางอย่างเพื่อยืดอายุการใช้งาน ช่างเทคนิคเกาหลีได้พิสูจน์ความสามารถของตนในด้านการซ่อมบำรุงขั้นสูง ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศ ด้วยแรงขับสูงและน้ำหนักเบา T-38 สามารถเร่งความเร็วและไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามด้วยปีกที่บางเฉียบมันก็มีพฤติกรรมที่ละเอียดอ่อนในความเร็วต่ำ ทำให้นักบินต้องเรียนรู้การจัดการพลังงานและฟื้นตัวจากการสูญเสียแรงยกได้อย่างแม่นยำ นักบินที่ฝึกด้วยเครื่องนี้จึงได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการบินรบอย่างแท้จริง อาจารย์การบินเกาหลีมักกล่าวว่า T-38 เป็นเครื่องบินที่มีสมดุลระหว่าง ความท้าทายและการให้อภัย ที่เหมาะสมมันเร็วพอที่จะทดสอบขีดจำกัดของนักเรียน แต่ปลอดภัยพอที่จะให้เรียนรู้จากความผิดพลาด เครื่องยนต์คู่ให้ความมั่นใจและความปลอดภัยเมื่อบินเดี่ยว การฝึกบินแบบ formation ด้วย T-38 ทำให้นักเรียนเข้าใจความสำคัญของระยะห่าง ความแม่นยำ